วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันตำรวจเอกธรากร เลิศพรเจริญ รองผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค พร้อมด้วยนายแพทย์ไพศาล ดั่นคุ้ม เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา ร่วมกันแถลงผลการบุกตรวจยึดยาเถื่อนคลินิกหรูย่านเกสรมูลค่าของกลางกว่า ห้า ล้านบาทสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนำกำลังพร้อมหมายค้นเข้าตรวจสอบคลินิกชื่อดังแห่งหนึ่งในอาคารเกสรทาวเวอร์แขวงลุมพินีเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครเปิดให้บริการทางเวชกรรมกายภาพบำบัดแพทย์แผนไทยประยุกต์หลังพบใช้ยานำเข้าที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยาและอาหารเสริมที่มีผสมยาอันตรายมาให้บริการหรือรักษาแก่ลูกค้าซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติในลักษณะขายเป็นคอร์สแพ็กเกจต่างๆเช่นดีท็อกซ์สารพิษชะลอวัยด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและการฉีดวิตามินเพื่อบำรุงตับและสมองรักษาอาการเจ็ตแล็กเพิ่มพลังงานกับร่างกายให้รู้สึกสดชื่นและมีสมาธิซึ่งแต่ละคอร์สหรือแพ็กเกจจะมีราคาแตกต่างกันเริ่มตั้งแต่ หนึ่งพัน ไปจนถึง สอง ล้านบาทซึ่งจากการตรวจสอบสามารถตรวจยึดยาและอาหารเสริมดังกล่าวมูลค่า ห้าล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้ทำการออกหมายเรียกกรรมการบริษัทเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาในความผิดฐานขายยาไม่ขึ้นทะเบียนตำรับยาจำหน่ายอาหารที่แสดงฉลากไม่ถูกต้องส่วนแพทย์ที่มีชื่อเป็นผู้ดำเนินการในคลินิกดังกล่าวมีความผิดฐานไม่จัดให้มีเครื่องมือเครื่องใช้ยาและเวชภัณฑ์ที่จำเป็นประจำสถานพยาบาลตามชนิดที่กำหนดในกฎกระทรวงนอกจากนี้หากผลตรวจวิเคราะห์อาหารเสริมหากพบมีการผสมสารอันตรายจริงก็จะถูกดำเนินคดีเพิ่มเติมอีกด้วย